ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสอง ฝืนชะตาคนไร้ค่าตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบ แสงอาทิตย์ตอนกลางวันช่างแสบตานักการต่อสู้ที่นอกเมืองเหมยเธอยังคงดำเนินต่อไป ขณะนี้ในค่ายของตระกูลซูมี่กลุ่มคนมารวมตัวอยู่ตรงนี้กันเป็นกลุ่มใหญ่เซียวเหยียนและคนของราชวิทยาลัยนักอัญเชิญก็อยู่กันอย่างพร้อมเพรียงกันอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนมาถึงตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วยามแล้วซากศพของสัตว์มารที่อยู่นอกเมืองก็ถูกกองขึ้นมาเป็นภูเขาขนาดย่อมแต่ชุดสีเงินบนร่างของซูรุ่ยกลับยังคงสะอาดเรียบร้อยไม่มีแม้แต่เศษฝุ่นผงติดอยู่บนเสื้อผ้า จากความไม่เชื่อตั้งแต่คราแรกกลายเป็นความตื่นตะลึงในภายหลังจนมาถึงตอนนี้เหล่าลูกศิษย์จากราชวิทยาลัยนักอัญเชิญก็กลายเป็นชินชาไปเสียแล้ว ให้ตายเถอะนี่มันไม่ใช่ผู้ที่มีพรสวรรค์อะไรแล้วแต่เป็นปีศาจสถานโลกาตนหนึ่งเลยต่างหาก การต่อสู้เพียงคนเดียวของซูรุ่ยไม่เพียงแต่ทำให้ลูกศิษย์จากสำนักศึกษานี้ตื่นตะลึงเพียงเท่านั้นแม้กระทั่งเหล่าผู้นำตระกูลที่ผลัดกันไปพักผ่อนหรือแม้แต่ท่านเจ้าเมืองหลงเชียนจั้นก็ยังถูกเสียงงอโห่ร้องของคนตระกูลซูดึงดูดให้เข้ามาร่วมชมด้วยมองเห็นหนึ่งคนหนึ่งกระบี่นั้นกับซากศพที่เกลื่อนเต็มพื้นไปหมด สีหน้าของทุกคนที่นี่ก็อดที่จะเปลี่ยนสีไม่ได้ แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับคนจากตระกูลอื่นที่มีความรู้สึกหลากหลายเต็มไปหมดแล้วภายในใจของคนตระกูลซูกลับมีแต่ความรู้สึกตื่นเต้นยินดีโดยเฉพาะนักอัญเชิญระดับบอต้นที่มาจากตระกูลสายรองเพราะว่าซูรุ่ยเป็นผู้มอบวิชาเคลื่อนวิญญาณให้แก่พวกเขาทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะได้กลายเป็นนักอัญเชิญกลายเป็นผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งและตอนนี้ซูรุ่ยยังแสดงออกถึงความแข็งแกร่งของเขาต่อหน้าพวกเขาอีก เงาร่างของผู้ชายคนนี้ได้ประทับลงไปอยู่ในใจของทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงคนที่ในใจไม่ยอมรับว่าซูจั่นนั้นมีความสามารถมากอย่างซูชวนก็ถูกเสน่ห์ของนายน้อยใหญ่ซูในตอนนี้ทำให้กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ไปอีกคนในขณะที่ทุกสายตาจับจองอยู่ที่ร่างของซูรุ่ยอย่างเป็นประกายอยู่นั้นกลับมีเพียงซูชิงที่มองไปยังซูหว่านอย่างเงียบๆตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นางยังคงอยู่ในท่วงท่าเดิมยืนนิ่งๆอยู่ข้างกำแพงแต่สองตากลับไม่เคยละไปจากร่างของซูจั่นเลย ไม่มีความรู้สึกยินดีไม่มีความตื่นตระหนกและไม่มีความกังวลหรือตื่นเต้นใดๆสายตาของซูหว่านมองไปยังร่างของคนคนนั้นอย่างจดจ่อและอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนสุดท้ายก็ยังคงยึดมั่นและเชื่อมั่นในตัวของเขา นี่คือความรู้สึกที่พวกเขาทั้งสองคนมีให้แก่กันหรือ ในช่วงเวลาหนึ่งซูชิงมีความรู้สึกสะเทือนใจและรู้สึกดีใจไปด้วยในขณะเดียวกัน เมื่อดวงตะวันละลับขอบฟ้าไปทั่วทั้งบริเวณของเมืองเหมยเทอก็ถูกย้อมไปด้วยแสงสีแดงจากขอบฟ้าทั่วทั้งฝั่งตะวันออกของเมืองมีเพียงซูรุ่ยที่ยืนสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นใต้ฝ่าเท้าของเขาเต็มไปด้วยซากศพนับร้อย คำกล่าวที่ว่าสิบเก้าฆ่าหนึ่งคนพันลี้ไม่เหลือทางนั้นเทียบไม่ได้กับสิ่งนี้ ภายใต้แสงสนธยาซูรุ่ยค่อยๆหมุนตัวกลับมาดวงตาที่มีเสน่ห์ล้ำลึกของเขาค่อยๆสบเข้ากับดวงตาของซูหว่านทั้งสองคนมองสบตากันอยู่นานจนกระทั่งร่างของซูรุ่ยลอยยอขึ้นไปบนอากาศอีกครั้งรอบตัวเขามีพลังวิญญาณหมุนวนไปมาเมฆวิญญาณเหนือศีรษะของเขาลอยเข้ามารวมกันอย่างรวดเร็วนี่คือปรากฏการณ์ที่จะเลื่อนระดับเป็นนักอัญเชิญระดับสูง เมฆวิญญาณก้อนแล้วก็เล่ามารวมตัวกันกลายเป็นระเบิดวิญญาณขนาดใหญ่ครอบคลุมไปทั่วทั้งผืนฟ้าของเมืองเหมยเทอและกระจายไปทั่วทุกสารทิศอย่างไม่หยุดยั้งในตอนนี้แรงกดดันจากพลังวิญญาณที่แผ่ลงมาจากบนท้องฟ้า ทำให้เหล่าสัตว์มารที่อยู่รอบตัวเมืองเหมยเทอต่างถอยร่นออกไปกันทั้งหมด ขณะนี้การต่อสู้ของทั้งสามทิศถูกบังคับให้หยุดชะงักไปเหล่าสัตว์มารที่เริ่มมีสติปัญญาขั้นต้นเริ่มพากันถอยหลังหนีออกไป ซูจั่นถึงกับเลื่อนระดับพลังเป็นนักอัญเชิญระดับสูงในสนามรบ ผู้คนในเมืองเหมยเทอต่างก็บ้าคลั่งกันไปหมดแล้วและเหล่าลูกศิษย์ของราชวิทยาลัยนักอัญเชิญถึงกับมึนงงกันไปหมดเช่นกันแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเห็นซูรุ่ยอยู่ในสายตาอย่างศิษย์พี่อวินหลิงขณะนี้ก็จ้องมองไปอย่างร่างที่ยืนตรงอย่างสง่าผ่าเผยอยู่ใต้ระเบิดวิญญาณอย่างไม่เชื่อสายตาด้วยสีหน้าที่ขาวซีดไปหมด นี่มันเป็นไปได้อย่างไร เขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปีจะเลื่อนระดับพลังเป็นนักอัญเชิญระดับสูงเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรกัน เขายังเป็นคนอยู่หรือนี่ ซูหว่าน ขณะนี้ซูเสี่ยวหวานก็มึนงงไปหมดแล้วเหมือนกัน แม่ทัพซูจริงๆแล้วนายก็คือพระเอกที่หลบซ่อนอยู่ของโลกนี้ใช่ไหมเนี่ยหืม ตัวช่วยของนายนี่มันจะเหนือชั้นเกินไปหรือเปล่า ซูรุ่ย ให้ตายเหอะตัวฉันเองก็รู้สึกมึนงงไปหมดแล้วเหมือนกันนะ ในสายตาของคนภายนอกนายน้อยใหญ่ซูผู้ที่มาเหนือฟ้าราศีเหนือคน ผู้ยืนอยู่ภายใต้ระเบิดวิญญาณในขณะนี้ถึงแม้ว่าภายนอกยังคงความสุขุมเอาไว้ได้แต่ในใจกลับมีความรู้สึกเซ็งไปหมด ในตอนนี้เองในที่สุดซูรุ่ยก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองถึงได้กลายเป็นซูจั่นในภารกิจครั้งนี้ ตามหลักการของเนื้อเรื่องเดิมแล้วซูจั่นกับซูอู่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันจะเป็นพระรองคลั่งรักน้องสาวได้อย่างไร ที่แท้แล้วมันมีเนื้อเรื่องที่ซ่อนเงื่อนอยู่นี่เองซูจั่นอันที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ซูจั่นเมื่อสามปีก่อนตอนที่ซูจั่นที่แท้จริงไปฝึกหาประสบการณ์ในเทือกเขาลั่วรื่ออยู่นั้นเขาประสบเข้ากับพายุห้วงมิติเข้าเมื่อตอนที่ซูเลี่ยงมาพบเขาก็ใกล้จะหมดลมหายใจแล้วต่อมาซูเลี่ยงก็พาซูจั่นไปพักรักษาตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในตอนนั้นเองอันที่จริงซูจั่นตัวจริงได้ตายไปแล้วแล้วซูจั่นที่ถูกซูเลี่ยงช่วยชีวิตกลับมาจริงๆแล้วเป็นใครอีกคนหนึ่งที่จำแลงกายมา คนคนนี้ก็คือคนที่ริเริ่มทำให้เกิดพายุห้วงมิตรในครั้งนั้นเขาเก็บซ่อนกลิ่นอายและพลังของเขาเอาไว้แล้วใช้การข้ามมิติส่งตัวเองมายังแผ่นดินใหญ่ตรงชวนเขาผู้ที่มาจากห้วงลึกอเวจีเป็นราชันของเผ่ามาร นี่มันเป็นเนื้อเรื่องอะไรของเขากันเนี่ย ถึงว่าสิทำไมการเลื่อนระดับพลังของเขามันถึงได้ราบรื่นแบบนี้ในร่างกายเหมือนมีพลังวิญญาณที่ใช้ได้ไม่มีหมดเลย แม่ทัพซูเองก็มึนไปหมดแล้วเหมือนกัน ไอเนื้อเรื่องซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้ตอนที่ฝ่ายข้อมูลเขาจัดการเอกสารทำไมถึงไม่ส่งมาให้ด้วยเลยนะ ยังจะต้องมาเลื่อนระดับพลังถึงขั้นนักอัญเชิญระดับสูงแล้วค่อยมาปลดความทรงจำอัตโนมัติอะไรแบบนี้ไม่โดนบ่นสักหน่อยพวกคุณจะไม่สบายใจกันใช่ไหม เอาเธอมาถึงตอนนี้แล้วแม่ทัพซูเองก็ได้แต่ทำใจยอมรับการเป็นพระรองคลั่งรักจะมีเนื้อเรื่องที่ออกจะพิสดารแบบนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่พบเจอได้ทั่วไป ราชันจอมมารอะไรนี่คิดคิดดูแล้วก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ในระหว่างที่ซูรุ่ยยกมือขึ้นมาปล่อยพลังมารออกมาเล็กน้อยกระบี่จือหมิงที่อยู่ในมือก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าไอพลังสีม่วงที่วนอยู่รอบตัวกระบี่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำไอพลังชั่วร้ายสีม่วงเข้มจนดำได้พุ่งทะยานทะลุชั้นระเบิดวิญญาณขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว เลื่อนระดับสำเร็จแล้ว เคียวสีดำสนิทเล่มหนึ่งตกลงมาจากบนท้องฟ้า เคียวมรณะ ศาสตราเทพประจำกายของเทพแห่งความตายในยุคโบราณกาล ในเมืองเหมยเทอ ในชั่วขณะที่ซูรุ่ยปล่อยไอมารออกมานั้นเสี่ยวไปก็รีบวิ่งออกมาจากห้องอย่างรวดเร็วมันแหงนหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีไปแล้วโดยสัญชาตญาณ กลิ่นอายแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้มันคือ คือมาร ยังไม่ทันที่เขาจะมีการตอบสนองอะไรก้อนเมฆบนท้องฟ้าก็สลายตัวออกไปเคียวของเทพแห่งความตายปรากฏตัวขึ้นรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของกลิ่นอายของความสิ้นหวังที่รุนแรงเสี่ยวไปอดไม่ได้ที่จะก้าวถอยหลังไปอีกหลายก้าวเป็นใครใครกันที่สามารถเรียกศาสตราเทพโบราณออกมาแบบนี้ได้ นี่มันไม่เหมือนกันกับศาสตราเทพที่มีอยู่บนผืนแผ่นดินตรงชวนแห่งนี้เป็นแน่นี่คืออาวุธที่องค์เทพตัวจริงเคยใช้มาก่อนจริงๆในชั่วพริบตาที่เคียวมรณะปรากฏกายขึ้นณที่ห่างไกลบนเทือกเขาลั่วรื่อชายหนุ่มที่มีผมสีทองยาวเคลียไหล่ก็กระอักเลือดออกมาอย่างรุนแรงสีหน้าซีเซียวไร้สีเลือด ท่านราชันท่านเป็นอะไรไป สัตว์มารระดับสูงรอบข้างต่างก็รายล้อมเข้ามามองดูชายผมสีทองที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในวงเวทส่งตัวด้วยสายตาเป็นห่วง เป็นเทพไม่สิเป็นมาร ในตาสีทองของชายหนุ่มฉายแววกังวลขึ้นมาเขาใช้เลือดของตัวเองเขียนอักขระสีทองหลายสายลงไปบนวงเวทส่งตัว หลังจากที่เขาได้กล่าวเสียงทุ้มต่ำไปหนึ่งคำเหล่าสัตว์มารที่ล้อมอยู่ที่รอบเมืองเหมยเท่อต่างก็รีบถอยร่นออกไปราวกับคลื่นน้ำ มาเอาเปรียบกันแล้วคิดที่จะหนีหรือ ซูรุ่ยที่อ่านความคิดของอีกฝ่ายออกตอนนี้กำเคียวของเทพแห่งความตายในมือเอาไว้แน่นๆตอนนี้ร่างของเขาลอยขึ้นไปบนอากาศอีกครั้งภายในดวงตาสีดำมีไอสีม่วงแห่งมารฉายประกายออกมาไหนๆก็มาแล้ว ก็จงอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ไม่ว่าแกจะเป็นใครฉันก็จะทำให้แกรู้เอาไว้ว่าเมืองเหมยเธอไม่ใช่ใครก็มีสิทธิ์ที่จะมาแตะต้องได้ เมื่อเคียวมรณะได้ตวัดลงไปกลิ่นอายสีดำของความตายได้แผ่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าของเมืองเหมยเธอในรัศมีร้อยลี้ ประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้นมาเพียงชั่วครู่กองทัพสัตว์มารที่อยู่นอกเมืองทั้งหมดก็กลายเป็นโครงกระดูกสีขาวไปในชั่วพริบตาและชายหนุ่มผมสีทองที่อยู่ห่างไกลออกไปยังเทือกเขาลั่วรื่อก็ถูกแสงสีดำที่แผ่ออกมาจากวงเวทส่งตัวทำร้ายเข้าจนกระอักเลือดสีทองออกมาอีกครั้ง เมื่อแสงสีดำจางหายไปสีสันบนผืนแผ่นดินนี้ก็กลับคืนไปสู่ธรรมชาติของตนเองตามเดิม ผู้คนที่อยู่ในเมืองเหมยเท่อต่างก็มองดูโครงกระดูกสีขาวที่อยู่นอกตัวเมืองด้วยอาการตาค้างกันไปหมด แค่กระบวนท่าเดียวก็สามารถสังหารสัตว์มารได้ทั้งหมดนายน้อยใหญ่ซูนี่ท่านเป็นตัวระเบิดน้อยหรือไร อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือให้ตายเถอะท่านยังจะเอากระดูกมาจัดเรียงกันใหม่อีกด้วยจัดเรียงเป็นรูปหัวใจอีกต่างหากนี่ท่านแสดงพลังเสร็จแล้วจะมาแสดงความรักหวานแววอีกหรือท่านเคยคิดบ้างไหมว่าหัวใจดวงน้อยๆของคนธรรมดาอย่างพวกเราจะทำใจยอมรับได้หรือเปล่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสอง ฝืนชะตาคนไร้ค่าตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะการเลื่อนระดับพลังที่ไม่ธรรมดาของซูรุ่ยการสู้รบของเมืองเหมยเธอจึงจบเร็วกว่ากำหนดสี่ตระกูลใหญ่จึงเริ่มส่งคนของตัวเองไปช่วยกันจัดการเก็บกวาดสนามรบเมื่อทหารกองหนุนของราชสำนักเดินทางมาถึงเมืองทั้งเมืองก็ได้กลับคืนสู่ความสงบและสะอาดเรียบร้อยดั่งเดิมแล้ว บรรยากาศภายในเมืองค่อนข้างจะคึกคักจนตระกูลซูยิ่งหัวกระไดไม่แห้งครึกครื้นเป็นอย่างมาก หัวหน้ากองหนุนที่ทางราชสำนักจะส่งมาในครั้งนี้ก็คือท่านอาจารย์อวินฟานเป็นอาจารย์ระดับกลางในราชวิทยาลัยนักอัญเชิญและเขายังเป็นน้าชายของอวินหลิงอีกด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องราวของนายน้อยใหญ่ซูมาจากหลานสาวของตัวเองได้รับรู้ว่าในเมืองเล็กๆ แห่งนี้ยังมีผู้ที่มีพรสวรรค์เก่งกล้าหลบซ่อนอยู่ก็ทำให้อวินฟานรู้สึกตื่นเต้นดีใจไปหมดนี่ช่างเป็นเรื่องดีๆที่ตกลงมาจากสวรรค์เสียจริงถ้าหากสามารถพาเขากลับไปที่สำนักศึกษาละวงได้ละก็นี่จะต้องเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของเขาเป็นแน่ท่านอาจารย์ใหญ่จะต้องดีใจมากแล้วเขาก็จะได้เข้าใกล้การเลื่อนตำแหน่งเข้าไปอีกก้าว ในขณะที่อวินฟานกำลังคิดถึงอนาคตของตนเองอยู่นั้นเมื่อเขาได้พากลุ่มลูกศิษย์มาเข้าเยี่ยมเยือนที่จวนตระกูลซูนั้นกลับได้รับแจ้งว่านายน้อยใหญ่ซูได้ทำการกักตนฝึกวิชาไปแล้วไม่พบใครทั้งสิ้น อวินฟาน เพิ่งเลื่อนระดับเสร็จก็เข้ากักตนฝึกวิชานี่มันไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ แค่แค่ท่านอาจารย์อวิน เมื่อเห็นว่าอวินฟานไม่เชื่อถือในคำพูดของคนตระกูลซูทำหน้าบึ้งตึงจะบุกเข้าไปหาซูจั่นที่เรือนของเขาเซียวเหยียนที่ยืนอยู่ด้านข้างจึงอดไม่ได้ที่จะก้าวเข้าไปกระซิบอยู่ที่ข้างหูของอวินฟาน การกักตนฝึกวิชาของนายน้อยใหญ่อยู่เป็นอย่างไรนั่นไม่ใช่ความลับอะไรในเมืองเหมยเธอมาตั้งนานแล้ว ได้ฟังคำพูดของเซียวเหยียนอวินฟานถึงกับยืนอึ้งอยู่กับที่ไปเลยทีเดียว ให้ตายเถอะ ต้องอภัยให้เขาด้วยที่อยู่เป็นโสดมาจนถึงทุกวันนี้มีชีวิตอยู่มาครึ่งค่อนชีวิตแล้วเพิ่งจะเคยได้ยินว่ามีคนทำไปทำมาก็สามารถเลื่อนระดับได้แล้วยังสามารถเลื่อนระดับได้อย่างรวดเร็วและเกินมนุษย์มนาไปได้ขนาดนี้อีกด้วย อืมเอาเถอะถ้าหากว่านายน้อยใหญ่เขากำลังเออกักตนฝึกวิชาอยู่ข้าค่อยแวะมาใหม่วันหลังก็แล้วกันอวินฟานพาคนกลับออกไปด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วน ตอนที่กำลังเดินออกไปก็พอดีกับที่ซูอู่และซูชิงกลับเข้ามาจากการฝึกซ้อมข้างนอก ในเนื้อเรื่องเดิมคนที่มาเป็นกำลังหนุนก็คืออวินฟานเช่นเดิมและก็เป็นเขาคนนี้ที่สายตาดีเห็นแววความสามารถของซูอู่ใต้เท้านางเอกในอนาคตคนนี้เข้าแต่น่าเสียดายที่ในครั้งนี้เรื่องราวของซูจั่นได้เข้าไปจับจองอยู่เต็มพื้นที่ในหัวใจดวงน้อยๆของเขาไปหมดแล้วจึงทำให้เขาไม่ทันได้สังเกตเห็นใต้เท้านางเอกที่เดินสวนเขาไป แต่กลับกลายเป็นเซียวเหยียนที่พอเห็นร่างของซูอูแล้วดวงตาก็เป็นประกายขึ้นมาเขาลังเลที่จะเข้าไปทักทายกับนางน่าเสียดายที่ซูอูพูดคุยอยู่กับซูชิงตลอดเวลาทำให้นางมองไม่เห็นใต้เท้าพระเอกที่เดินสวนกันออกไป เซียวเหยียน จนกระทั่งคนกลุ่มนั้นเดินจากไปแล้วซูชิงถึงได้หยุดฝีเท้าลงแล้วหันมามองซูอูเมื่อครู่นั้นใช่นายน้อยใหญ่เซียวหรือไม่ ดูท่าทางเหมือนว่าเขามีเรื่องจะพูดกับเจ้านะ ซูชิงเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบการกระทำของเซียวเหยียนเขาสังเกตเห็นมันตั้งแต่ต้นแล้ว เจ้าว่าเซียวเหยียนน่าหรือข้าไม่มีอะไรจะพูดกับเขาทั้งนั้น ได้ยินคำพูดของซูชิงซูอูก็อดไม่ได้ที่จะยักไหล่ อ้อ ได้ยินคำพูดของซูอูซูชิงก็เพียงแค่พยักหน้าเบาๆช่วงนี้ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันซูชิงพวกเขาก็ค่อยๆเข้ากับตระกูลซูได้มากขึ้นและตระกูลซูเดิมก็เป็นนักอัญเชิญอยู่แล้วถึงแม้ว่าช่วงแรกๆพวกเขาจะดูถูกกอพวกเขาลับหลังยังเรียกลานฝึกของพวกเขาว่าเป็นค่ายรวมพวกไร้ค่าแต่ว่าในเหตุการณ์ฝูงสัตว์มารบุกเมืองในครั้งนี้พวกเขาทุกคนก็ได้พยายามกันอย่างเต็มความสามารถตอนนี้ซูชิงเป็นถึงนักอัญเชิญระดับแปดขั้นสูงสุดแล้วซูอูเองก็เลื่อนระดับมาระดับเจ็ดตั้งนานแล้วด้วย พวกเขาไม่ใช่พวกไร้ค่าอีกต่อไปพวกเขาก็เป็นนักอัญเชิญที่มีคนเคารพนับถือเช่นกัน ผ่านการสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันในครั้งนี้เหล่าพี่น้องสายหลักของตระกูลซูก็ค่อยๆยอมรับพวกเขามากขึ้น ไม่มีใครดูถูกพวกเขาอีกต่อไป ถึงแม้ว่าเมื่อเทียบกับความสามารถของซูจั่นแล้วซูชิงรู้ว่าตัวเองยังห่างชั้นอีกมากแต่ว่าเขาก็ถือว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตนเองสักที ทั้งสองเดินเคียงข้างกันเข้าไปยังไม่ทันได้รู้ตัวก็เดินมาถึงหน้าเรือนของซูรุ่ยแล้ว เสี่ยวอูเด็กดี เงาร่างอันสูงใหญ่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วซูอู่ไม่ทันได้ตั้งตัวเกือบจะถูกเสี่ยวไปพุ่งเข้าใส่จนล้มลงยังดีที่ซูชิงมือไวกว่าประคองนางเอาไว้ได้ทัน เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ซูชิงมองไปที่ซูอู่อย่างเป็นกังวลซูอู่เพียงแค่ยกยิ้มอย่างอ่อนใจข้าไม่เป็นอะไรเสี่ยวไปเจ้ายิ่งอยู่ยิ่งตัวหนักแล้วนะเนี่ย เสี่ยวไป นี่ข้าถูกรังเกียจแล้วหรือนี่เดี๋ยวก่อนเหมือนว่าข้าจะกังวลผิดจุดไปนะแล้วไอ้หน้าอ่อนคนนี้เป็นใครกันทำไมถึงได้มายืนอยู่ใกล้กับเสี่ยวอู่ของข้าขนาดนี้เมื่อครู่นี้ยังกล้าเข้าไปประคองเอวรชรของนางเอาไว้อีก เจ้าเป็นใคร เสี่ยวไปอ้อมมาด้านข้างใช้สายตาที่ไม่เป็นมิตรมองไปยังซูชิง ซูชิง นายน้อยใหญ่มีสัตว์เลี้ยงที่พูดได้ทุกคนในจวนต่างก็รู้กันหมดวันนี้พอเห็นว่าเสี่ยวไปมองตัวเองด้วยสายตาไม่เป็นมิตร ซูชิงก็รู้สึกแปลกใจข้าชื่อซูชิงเจ้าก็คือเสี่ยวไปสินะ ซูชิง เสี่ยวไปได้ยินคำพูดของซูชิงก็รู้สึกแปลกใจแล้วมองดูเขาอีกหลายครั้งทำไมชื่อนี้มันถึงได้คุ้นหูนักเล่า รู้สึกว่าจะเป็น โอ้ เสี่ยวไปตกใจจนกรีดร้องเสียงดังแล้วยกขาหน้าของมันขึ้นมาอย่างกระทันหันเจ้าก็คือศัตรูหัวใจของนายท่านคนนั้นนี่เอง ศัตรูหัวใจ สีหน้าของซูชิงมีความอีหลักอีเหลื่ออยู่ชั่วแวบซูอู่ที่ยืนอยู่ด้านข้างกลับมองมาที่ซูชิงอย่างขบขันหือพี่ซูชิงที่แท้แล้วท่านชอบพี่หญิงของเสี่ยวอูหรอกหรือ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันที่จริงแล้ว พวกเราเป็นแค่เพื่อนบ้านกัน มือไม้ของซูชิงอยู่ไม่เป็นที่โบกไปมาเป็นพลวันจนเริ่มมีริ้วสีแดงพาดอยู่บนใบหน้า แต่ซูอูกลับมีสายตาเป็นประกายจนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาถึงว่าพี่ใหญ่ถึงได้พยายามยัดข้าไปไว้ในกลุ่มของพวกท่าน ยิ่งคำพูดนี้ของซูอูหลุดออกมาสีหน้าของซูชิงก็ยิ่งมีความกระอักกระอ่วนมากขึ้น ความคิดของนายน้อยใหญ่ซูตอนนี้ทุกคนก็รู้กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแผนการเล็กๆเช่นนี้ของพี่ใหญ่ตัวเองซูอูเองก็มีความรู้สึกหมดคำจะพูดแล้วเหมือนกัน ความรักระหว่างหนุ่มสาวกับมิตรภาพไม่เหมือนกันไม่ว่าจะตัวติดกันหรือจะเป็นคนที่มีโอกาสมากกว่าหากว่าไม่มีความรู้สึกหวั่นไหวไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างไรก็สูญเปล่า จริงๆแล้วซูอู่ก็ดูออกอยู่เหมือนกันในใจของซูชิงก็ยังคงชอบซูหว่านอยู่ต่อให้เขาเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นเอาไว้ลึกขนาดไหนน่าเสียดายก็ยังถูกสายตาอันแหลมคมของซูรุ่ยมองทะลุออกมาอยู่ดี ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายนิสัยดีที่หายากและเป็นคนดีที่หาได้ยากมากเช่นกันแต่น่าเสียดายเขาไม่ใช่ผู้ชายในแบบที่ตัวเองชอบ ในห้องนอนภายในเรือน ถึงแม้ว่าซูรุ่ยจะอยู่ในห้องนอนแต่เขากลับแผ่พลังวิญญาณของเขาออกไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในจวนเขาก็ได้ยินหมดทุกคำพูดอย่างชัดเจน การมาของอวินฟานเขาไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าในเนื้อเรื่องเดิมณเวลานี้ซูจ้านยังไม่ได้เลื่อนระดับพลังมาเป็นนักอัญเชิญระดับสูง เพราะยังไม่ได้รื้อฟื้นความทรงจำที่แท้จริงของตัวเองสุดท้ายเขาก็ต้องตามอวินฟานและพวกซูอูเซียวเหยียนพวกเขาไปที่ราชวิทยาลัยนักอัญเชิญอยู่ในสำนักศึกษาเขาดูแลปกป้องน้องสาวของตัวเองเป็นอย่างดีความสัมพันธ์ระหว่างเขาก็ซูอูก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่จึงทำให้หลังจากนั้นหนึ่งปีหลังจากที่ความทรงจำที่แท้จริงของเขากลับมาแล้วเขาก็ยังคงปล่อยวางซูอู่ไม่ได้อันที่จริงตอนนั้นเขาสามารถไปจากแคว้นเอ้าหลินด้วยความสามารถของเขาแล้วในแผ่นดินใหญ่ตรงชวนไม่มีใครสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้แล้วแต่ว่าเพื่อสาวน้อยที่ตัวเองหลงรักเขาจึงเลือกที่จะเป็นเพียงแค่นักอัญเชิญระดับสูงอย่างนี้ไปเงียบๆคอยอยู่เคียงข้างปกป้องดูแลนางจนกระทั่งถึงตอนที่นางและเซียวเหยียนอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็ยังคงอวยพรให้พวกเขามีความสุขในฐานะของพี่ชาย ที่เรียกว่าพระรองคลั่งรักแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเพียงคำจำกัดความของคนโง่และปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละ คิดอะไรอยู่ ซูหว่านที่นอนอยู่ใต้ร่างขยับเข้ามาถามชิดที่หูของเขาเบาๆได้ยินเสียงเรียกของคนรักประกายในตาของซูรุ่ยก็ลดลงแล้วยิ้มออกมาผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเป็นมาร ตอนนี้ผมกับเสี่ยวไปได้ทำพันธสัญญากันแล้วถ้าหากวันหนึ่งเขารู้ว่าผมเป็นเผ่ามารขึ้นมาคุณคิดว่าเขาจะทำอย่างไร หือ ได้ฟังคำพูดของซูรุ่ยซูหว่านก็กระพริบตาขึ้นลงในเนื้อเรื่องเดิมเพื่อความรักแล้วซูจั่นเก็บซ่อนฐานะของตัวเองเอาไว้ไม่ให้ใครรู้แล้วตอนนี้ล่ะ อย่างน้อย ตอนนี้ผู้ที่อยู่ที่เทือกเขาลั่วรื่อราชันสัตว์มารผู้นั้นก็รู้ถึงสถานะที่แท้จริงของเขาแล้ว ต่อให้เขารู้ว่าคุณเป็นมาร เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ซูหว่านรู้ดีว่านิสัยที่แท้จริงของเสี่ยวไปเป็นอย่างไรนักกินที่ตะกละอย่างนั้นเป็นแค่คนที่ไม่มีจรรยาบรรณขอแค่มีนมก็นับเป็นแม่ไปหมด ได้ฟังคำพูดของซูหว่านซูรุ่ยก็หัวเราะออกมาแล้วก็ก้มลงมาประทับจูบลงไปบนเปลือกตาของนางภรรยา อีกไม่กี่วันท่านพ่อก็จะจัดงานแต่งงานให้เราแล้วได้แต่งงานกับคุณอีกแล้วดีใจจังเลย ซูหว่าน เป็นพวกคลั่งการแต่งงานอะไรขนาดนั้นแม่ทัพซูยิ่งอยู่ยิ่งน่ารักนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ